Ford EVEREST Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาท ชมเลยครับผม คันนี้นะครับเป็น Ford EVEREST ครับผมเป็น Bi-Turbo นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อ ตัวรองท็อปครับผม รุ่นไทเทเนียมนะครับ คันนี้ใส่ชุดแต่งเท่ๆอีกแล้วนะฮะ แล้วก็แม็กสวยๆนะฮะ ยางแจ่มๆเลย คันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวต้นจะพาไปชมนะครับผม คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร แต่เทอร์โบเนี่ยเขาเป็น Bi-Turbo นะครับผม เป็นเทอร์โบสองลูกนะครับ มีลูกเล็กกับลูกใหญ่เนอะทำงานรอบต่ำถึงรอบกลาง รอบกลางถึงรอบสูงนะทำงานแยกกันนะฮะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด คันนี้ แรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับผม แต่ขับเคลื่อนสองล้อนะ ไม่ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้นะครับผม ชมด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยคันนี้เนี่ยที่ฝากระโปรงครับผมนี่ครับติดตัวอักษรครับผมเพิ่มเข้ามานะครับ รุ่นนี้จะไม่มีอักษรนะครับว่า Everest นะครับ เป็นสีดำด้านนะฮะ อ่าฝากระโปรงคีนๆนะผม ไม่ใส่สกู๊ปไม่ใส่อะไรแต่ติดตัวนี้มานะฮะ ส่วนกระจังหน้านะครับผมคันนี้นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เนาะ กระจังหน้าเดิมเป็นโครเมียมแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะฮะ แต่ตัวนี้นี่เป็น FORD สีดำด้านเลยนะรถสีดำเงาติดสีดำด้านก็เท่ดีนะครับผมตัดกันแล้วก็มีไฟ mini light สามดวงนะครับผม น่า คันนี้นะครับโคมไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นชุด แอล อี ดี ทั้งหมดนะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะนะครับตั้งปิดตัวนี้ใส่ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายมาแล้วเรียบร้อยครับเป็นดำด้านเหมือนกันนะฮะ ไฟตัดหมอกเนี่ยสามารถเลี้ยวตามการเข้าโค้งได้ด้วยนะโอเคแล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมดสี่จุดนะฮะเซ็นเซอร์หน้าและเซ็นเซอร์หลังสี่จุดพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศามาแล้วนะครับผมตัวนี้ที่สำคัญตัวนี้ติดชุดแต่งสเกิร์ตนะครับผมของ Victor มาด้วยนะครับผมชุดยอดนิยมของตัว Everest เลยนะฮะเป็นชุด เขาเรียกชุด Victor นะฮะจะได้สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็โป่งล้อเพิ่มเข้ามานะครับผมโอเคมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเนี้ย ติดโป่งล้อแบบเรียบนะนี่แบบเรียบมันจะไม่นูนเหมือนตัว Ranger เนาะของตัว Everest เนี่ยจะไม่นูนเหมือนตัว Ranger นะครับแบบเรียบสีดำด้านแบบนี้เลย สวยๆดูแบบว่าดูดีเลยนะอ่าตัวนี้ ใส่แม็กและยางใหม่เข้ามานะครับผมขนาดยี่สิบนิ้วเหมือนเดิมนะเพราะว่าตัวนี้ก็เดิมก็ยี่สิบนิ้วอยู่แล้วนะครับผม เป็นแม็กไม่ออฟลบนะออฟบวกสิบห้านะครับผมคันนี้ออฟบวกสิบห้านะฮะเป็นแม็กของ เอ่อเเขาเรียกว่าเป็นดำเงาเนาะแล้วก็ขีบด้วยสีเงินแบบนี้เท่ๆเลยนะครับผมส่วนยางเนี่ยเป็นยางของ Lenso Tire นะครับผมนะครับยาง Lenso Tire คันนี้ก็เอ่อ เรียกว่าซีรีส์ยางเนี่ยดูตรงนี้ครับผมสองหกห้านะครับผมตัวนี้เป็นสองหกห้านะครับ สองหกห้าห้าสิบก็คือเป็นยางแก้มเตี้ยนะครับผมนะฮะ เป็นยางเรียกว่าขับดีเลย Make in ยู เอส เอ ด้วยนะฮะนี่ดีไซน์ไม่ให้ดีไซน์โทษทีครับ design in ยู เอส เอ นะฮะเป็นดีไซน์ของ ยู เอส เอ อ่าโอเคด้านข้างสัญลักษณ์ Bi-Turbo นะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับ ของเขาเนี่ยจะเป็นโครเมียมหมดเลยนะมือจับนะครับกระจกมองข้างนะครับผมแล้วก็บันไดข้างนี้มาจากโรงงานแล้วนะครับติดเบ้ารองมือจับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้มาครบเลยนะมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังชุด Victor เนี่ยเห็นไหมครับดูครับ งานสวยมากๆเลยนะ ด้านท้ายเนี่ยสวยมากๆเลย ทำเหมือนเป็นท่อครับผมนะครับ นี่จะเป็นเหลี่ยมเงี้ยเป็นลายเหลี่ยมๆเงี้ยสวยดีครับเป็นสองข้างเลยนะ นี่ก็เป็นชุดแต่งในชุดของ Victor เขาเหมือนกันนะฮะเซ็นเซอร์หลังมาแล้วกล้องนะครับผมเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาอยู่แล้วนะครับผมนะครับรุ่นไทเทเนียมนะฮะ มาครบสวยๆเท่ๆเลยครับ แบบนี้เลยนะแล้วตัวนี้เนี่ยฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า เป็นระบบ kick sensor ด้วยนะเตะเปิดได้เลยนะฮะหรือจะกดเปิดตรงนี้ก็ได้หรือกดที่รีโมทก็ได้นะฮะอันนี้เบาะเนี่ย พับไฟฟ้าได้นะผมเบาะแถวที่สามรถเอเวอเรสต์เนี่ยจะมีเบาะนั่งสามแถวนะฮะ หนึ่งสองแถวที่สามเนี่ยสามารถพับไฟฟ้าได้แยกกันห้าสิบห้าสิบด้วยนะฮะ โอเค นะฮะแล้วกดปิดอันนี้ ตัวนี้มีเปิด Protect Jam ด้วยนะ ป้องกันการหนีบนะครับผม ของ Victor เนี่ยจริงๆอ่ะมีชุดมีแค่นี้นะ แต่สปอยเลอร์หลังของ Victor ก็มีนะ แต่เป็นออปชันที่เสริมเข้ามานะครับผมจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะ แต่นี้ติดเสริมเข้ามาเป็นสปอยเลอร์หลังของ Victor ด้วยนะฮะเนี่ยฮะเป็นดำเงาตรงนี้ตรงกลางเนี่ยเป็นขีดเป็นดำด้านนะฮะ ก็สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะไฟท้าย signature สวยๆแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูด้านในกันนิดนึงครับผมด้านในนะครับ ด้านในเนี่ย เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมคู่หน้าเลยนะ เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะผมคู่หน้านี่รอลูกค้ามารับนะครับผมโอเคคันนี้เนี่ยเขาเรียกมี panoramic sunroof ด้วยน่าจะมีซันรูฟแล้วก็มีไฟ ambient light ด้านในเห็นไหมสวยๆเลยเนี่ยมีซันรูฟด้วยฮะเปิดถึงแถวสองเลยนะ แล้วก็มีไฟ ambient light ไหมเป็นสีออกฟ้าๆอ่อนๆนะฮะ หน้าจอนี่ดูหน้าจอ display สวยมากนะครับผมนี่ครับ นี่ขนาด สิบสอง นิ้ว full full screen เลยเนี่ยผมเปิดให้ดูนะเนี่ยมัน full เลยเห็นไหมฮะเต็มหน้าจอเลยนะ สำหรับรุ่น Everest ตัวรองท็อปนะครับผมส่วนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตัวนี้นะครับผมหน้าจอใหญ่เนี่ย สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะฮะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แล้วก็นี่ครับเกียร์อัตโนมัติเป็น สิบ speed นะเล่น manual ได้มีแอร์ออโต้แยกซ้ายขวา ข้างหลังก็มีปรับแอร์ได้นะฮะมีราวหลังคาเอ้ยมีราวแอร์ให้ข้างหลังนะฮะทั้งตอนที่สองและตอนที่สามเลยนะฮะมีเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมาครบหมดแล้วนะฮะตัวนี้มีระบบโหมดการขับขี่ parking sensor เปิดปิดได้นะฮะชาร์จไร้สายมาครบเลย แอร์แบ็กเจ็ดลูกนะฮะมาครบหมดเลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับคันนี้แต่งสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่สไตล์อเมริกันเท่ๆนะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับผมก็ติดต่อต้นเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ครับศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง แปด หก หก เก้า เก้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมแล้วก็ไว้คลิปหน้าจะทำคลิปรถสวยๆเท่ๆมาให้ดูกันอีกนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ